ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วทำไงต่อสำหรับกลุ่ม 2 นะคะ กลุ่มผู้มีฐานข้อมูลอยู่ในระบบก็คือมีแอปเป๋าตังได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ และก็ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนาะสิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม 2 นะคะ มีข้อมูลอยู่ในระบบแล้ว เราก็ไปอัปเดตนะคะแอปเป๋าตังที่เรามีอยู่แล้วนะคะ บนมือถืออัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะเวอร์ชั่น 10.32.0 จากนั้นก็ให้เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัส PIN ที่เราตั้งไว้ตามปกติ จากนั้นก็กดเข้าคำว่า G Wallet นะคะ ก็จะเจอกับปุ่มนะคะเราชนะโชว์ขึ้นมานะ เราก็เลือกเมนูเราชนะคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินใช้สิทธิ์นะคะ จากนั้นก็จะเป็นข้อตกลงนะคะ ให้ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง กดตกลงแถบสีฟ้าข้างล่างนะคะ ก็จะเข้ามาให้เลือกจังหวัดที่เราอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็กดถัดไป แล้วก็ยืนยันจังหวัดที่อยู่อาศัยโดยกดยืนยันอีกรอบ จากนั้นนะคะก็จะเด้งเข้ามาหน้า G Wallet นะคะ ก็จะมี ปุ่มเราชนะโชว์ขึ้นมานะ ถ้าเรากดคลิกคำว่าใช้สิทธิ์อีกรอบเขาจะบอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในตอนนี้นะคะ ต้องรอให้วันที่ 18 ก่อนนะคะ เงินเข้าเสร็จเราถึงจะสามารถ ใช้จ่ายสแกนจ่ายที่ร้านค้าได้เนาะกลุ่ม 2 นะคะ ปุ่มเราชนะจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เนาะก็ถือว่าดำเนินการสำเร็จแล้วนะคะ เราได้รับสิทธิ์เราชนะเรียบร้อยแล้ว รอแค่เงินเข้าวันที่ 18 นี้เท่านั้นนะคะ ก็ใจเย็นๆเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับรถด้วยนะคะ